แม่น ฝนตกแฮง รถดำติดฝน อยู่ฝั่งพู้นนะคะ มีสายรายงานมาบอกว่า น้ำท่วมรถกระบะ พี่น้อง รถวุ้นอยู่ทางโน้น รถพ่อยอดท่วม เอารถไถดึง โอ้ เมื่อย น้ำท่วม นี่ไปจั่งใดล่ะ รถวุ้นสิไปจั่งใดล่ะ จวดพ่อยอด ตอนแต่ก่อนมันบ่ฝนบ่ทันได้มาหม่องนี้มันก็สิเป็นหลุมเนาะ ไป น้ำท่วมรถ โอ้ ยังว่ามาแต่ไสคักแน่แท้ น้ำท่วมหมดเลย รอดแล้วของพ่อยอด ดีนะหนุ่มมอดอยู่นี่ หนุ่มมอดแล่นไปส่งข่าวนะคะ ว่าน้ำท่วม อู้ น้ำมา เต็มเหรอ โอ้ รถห้องในสวกใด ฝุ่น ที่ฝุ่นกับรถดำ โอ้ แล่นจนเมื่อย อ่านแทนแล้วแล้ว โอ้ ได้ดำนาแล้ว น้ำท่วมรถวะ เอาไหนต่อบัดนี้ ดีนะมีรถไถเถ้าแก่ เถ้าแก่มาส่งน้ำมันพอดี ฝนก็ตก เฮ้ย แป๊บเดียวอะ น้ำมาอย่างไวเลย สิท่วมแล้วนี่ ไหล สงสัยไหลมาแต่นี่ ในป่านี่ เหลือของวุ้น ขึ้นนี่ได้บ่ คุณน่ะ ท่วมหมดเหรอ มอด เอามอไซค์ออก มาบักอย่างแฮงว่ะ เอา พี่เล็กสิไปทางไหน เหยียบ โอ้ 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 โอ้ย ระวัง โอ้ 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 เดี๋ยว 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 เอาใหม่ เอาใหม่ อิ๊ว อู้ คือม่วนแท้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ค้ำท้องซะเนาะ แม่นบันเทิงเลยบัดนี้ โอ้ย โอ้ ขับรถหนีน้ำ นี่น้ำมาแต่ทางนี้ จอดรถมาจอดลงคลองเนาะ ตอนนั้นน้ำมันบ่มีเนาะ <laughs> ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว <laughs> โอ้ คักกว่าเก่า บันเทิงเลยบาดนี้ บ่แม่นติดท้องมันเหรอบ่ ห้ามดับเครื่องเด้อ น้ำเข้าเครื่องเด้ ไป ขึ้นแล้ว เหลือรถดำบัดนี้ บ่อยากพากเลยพี่น้อง ตรงนี้นะที่รถจอดอยู่นี่มันสิเป็นพื้นแห้งนะคะ จะเป็นหลุมแบบว่าตอนฝนบ่มีเนาะ มันก็บ่มีน้ำ มันแห้งเบิด แล้วคาแต่ไปแล่นดินนะคะ พอฝนตกบ่พอ 20 นาทีนะคะ หนุ่มมอดแล่นไปบอกว่าน้ำท่วมรถว่าซั่นว่า เหลือแต่ตอนนี้เหลืออยู่รถดำ รถดำยังออกมาบ่ได้ บ่รู้ว่าสิเอาออกมาหรือสิจอดไว้หั่น เบิ่งสภาพติล่ะ เครื่องครัวเปียกเบิดเลย เอาไว้นั่นแล้ว โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมาอัปเดตสถานการณ์ว่ารถดำสิออกจังไหนนะคะ ฮู้ว่าตอนนี้รถแบ็คโฮ โอ้ รถปิกอัพรอดแล้ว เหลือรถดำ